นี่นะครับเอารถมาเช็คดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ แห้งๆนะครับเครื่อง ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ นี่สตาร์ทไว้ทิ้งไว้5 นาทีแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับควันไม่ไหลนะครับเบื้องต้น รถขับดีครับขับนิ่งครับพี่เมื่อกี้ขับได้ปกติเลย ไปขับมาอยู่เมื่อกี้ จากตัวเมืองอยุธยามา จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ระบบไฟติดปกติครับ กระจก ปกตินะครับ ขึ้นลงขึ้นลง ภายในใหม่ครับไม่ต้องเก็บงานเลยแต่ แอร์อันนี้แอร์รู้สึกแอร์ไม่ค่อยเย็น ถามเป็นเพราะอะไรน่าจะ รถจอดนาน เบื้องต้นน่าต้องเติมน้ำยาแอร์ดูก่อน ที่ว่าถ้าเก็บงานจริงก็มีแค่แอร์ครับที่ว่าต้องเก็บ แอร์ไม่กี่บาทครับลองเช็คราคาแล้ว